สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศี สิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของชาวราศีสิงห์ได้เป็นไพ่ไนท์ถือดาบแล้วก็เป็นไพ่ Page of Wands สองถ้วยหนึ่งถ้วยแล้วก็เป็นไพ่ Ten of Wands ทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์เพิ่มเติมกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับเด็กถือดาบ Justice แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือถ้วย The Star ใบสุดท้ายคือสี่ไม้อิทธิพลใต้สำหรับไพ่ The World ค่อนข้างดูมีพลังงานที่ดีนะครับสำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะเพราะว่ามีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีต่อกันคอนเน็กกันได้หรือสามารถที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นพลังงานความรู้สึกที่ดีได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันต่ออิทธิพลชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ยังไงก็ต้องระมัดระวังในช่วงต้นเดือนมกราคมเนื่องจากอิทธิพลของดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะครับแล้วก็ร่วมกลุ่มกับดาวอังคารแล้วก็ดาวพุธอังคารพุธศุกร์แล้วก็ มีทั้งหมดดาวสี่ดวงนะครับอาทิตย์พุธศุกร์แล้วก็มีดาว ประมาณนี้ โคจรร่วมกันสี่ดวงอาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์รู้สึกอึดอัดใจเพราะอยู่ในภพปุตตะภพปุตตะคือภพของอารมณ์ความรู้สึกโดยตรงมันจะทำให้เรามีความรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกแบบ เอ่อเหมือนกับใช้อารมณ์ในการตัดสินใจบางทีก็ดูมีความรู้สึกแบกภาระ Ten of Wands เกิดขึ้นเห็นไหมครับการแบกภาระสิบไม้คือการแบกภาระความรู้สึกไนท์ถือไม้เอ่อไนท์ถือดาบมีความรู้สึกอยากจะแบบ เหมือนใช้อารมณ์ในการตัดสินใจดาวอาทิตย์เนี่ยเวลาโคจรร่วมกลุ่มกับดาว อังคารนะครับหรือดาวพุธด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการเป็นแบบเป็นทอดๆอ่ะอืมเพราะอังคารไม่ถูกกับอาทิตย์อังคารไม่ถูกกับพุธเวลาโคจรร่วมกันอยู่ในบ้านเดียวกันเหมือนเราอยู่กับคนที่เราไม่ถูกชะตาในบ้านเดียวกันอ่ะ เป็นเราเราก็รู้สึกอึดอัดดวงดาวก็แบบนั้นแหละนะครับโคจรอยู่ในเรือนอารมณ์มันมีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจเลยอ่ะรู้สึกแบบไม่ชอบคนนี้ไม่ถูกชะตากับคนนี้แต่ต้องอยู่ใน ชายคาเดียวกันนะนะในตามดวงดาวบอกแบบนั้นนะมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกอึดอัดในช่วงแรกพอในช่วงกลางเดือนมกราไปแล้วเนี่ยดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยจะเดินโคจร ขึ้นไปนะครับเดินขึ้นไปทำให้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ได้ตำแหน่งที่ดีเพราะดาวอาทิตย์กับพุธจะไปอยู่ในตำแหน่งอริของดวงชะตาแต่ได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าปัสสวะทศสานะครับเป็นเกณฑ์อุดมเกณฑ์อาทิตย์กับ อาทิตย์กับพุธเนี่ยจะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์แทนนะครับเพราะว่าดาวที่ไปอยู่ในภพเรือนอริของชาวราศีสิงห์จะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์แต่มันจะไม่ได้ทุกดวงหรอกนะครับแต่พูดง่ายๆคือมันก็มีตำแหน่งรองรับที่ดีแหละเอาง่ายๆถึงแม้จะในเรือนอริแต่ได้ตำแหน่งอุดมปัสสาวทศาได้ ทีเนี้ย ก็จะเหลืออังคารกับศุกร์ที่เป็นดาวคู่มิตรกันนะครับ คู่มิตรหวานชื่นอยู่ในภพเรือนอารมณ์นะทีนี้โอ้โหบอกเลยว่า ความรักความสัมพันธ์มาเต็มเหนียวนะถึงว่าเกิดไพ่สองถ้วยแล้วก็อัศวินถือถ้วยนะครับอ่าแล้วก็เกิดไพ่หนึ่งถ้วยสี่ไม้เห็นไหมไพ่มันดีมากเลยนะอืมเพราะอะไรครับตอนแรกผมก็งงอ๋อมาดูโหราศาสตร์ไทยแล้วเข้าใจแล้วว่าโอเคดาวพฤหัสบดีก็ถอยหลังขึ้นไปในภพเรือนลาภะครับ ลาภะคือโชคลาภนะดาวพฤหัสบดีจะเป็นตำแหน่งสิงหเกณฑ์แต่ได้ตำแหน่งเป็นปรเกษตรแปลว่าค่อยเป็นค่อยไปมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับมีไพ่ The Justice พยายาม balance สมดุลความรู้สึกแล้วก็ไพ่ The Star ด้วยนะพยายามอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่เป็น toxic อะไรที่มันเป็นความรู้สึกแบบไม่โอเคอ่ะให้เราพยายาม balance สมดุลมันนะครับจาก Justice แล้วก็พยายามถ่ายเทพลังงานความรู้สึกที่เรารู้สึกไม่โอเคออกจากตัวของเราออกไปเพื่อให้ความรู้สึกของเรามีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีกว่าได้นะมีไพ่อิทธิพลใต้สำรับคือเป็นไพ่ใบนี้นะ The World The World คือการละทิ้งการปล่อยวางเพื่อเริ่มต้นใหม่นะครับเหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังปล่อย enjoy นะครับหมวกปลิวไปเธอก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายกับหมวกที่ปลิวไปนั่นนะนะครับมันคือการปล่อยจอยปล่อยอิสระไปเลยเพื่อที่เราจะได้แบบเดินหน้าต่อกับความรู้สึกดีๆคุณจะมีความหวังมีความรู้สึกที่จะตอบรับในบางสิ่งบางอย่างได้ดีขึ้นในช่วงประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปมันอาจจะไม่ได้ปุ๊บปั๊บแล้วดีเลยแต่มันจะค่อยๆมีโอกาสหรือมีแนวทางที่จะทำให้เราเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ผลลัพธ์ของคุณมันจะค่อยๆดีขึ้นตรงที่ว่ามันมีอัศวินถือถ้วยเกิดขึ้นนะครับอัศวินถือถ้วยเกิดขึ้นแปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะมีการพัฒนาการเดินหน้าต่อแต่เราต้องรู้จักที่จะรักตัวเองนิดนึงนะครับนะพยายามลด passion ลงก่อนนิดนึงในช่วงนี้เพราะว่าเด็กถือไม้คือ เราแบกสิบไม้อะมากเกินไปเห็นไหมเราแบกเนี่ยขึ้นเขาอะ คิดดูเราแบกเนี่ยขึ้นเขา นะครับ แต่ถ้าเราพยายามแบกแค่หนึ่งไม้มันเหมือนชิวๆอ่ะทางเดินที่ปกติอ่ะอืมนะครับมันก็คือเป็นเหมือนกับอาวุธคู่กายมันไม่ได้แบกภาระแบบนั้นเห็นไหมครับความรู้สึกมันย่อมต่างกันมันย่อมดีขึ้นหนึ่งถ้วยหมายถึงตัวเราเองเริ่มรู้สึกมีพลังงานมี energy กับการที่เรามองเห็นถึง คุณค่ามองเห็นถึงความรู้สึกมองเห็นถึง พลังงานดีๆของตัวเองสังเกตดูว่าแม่มดคนนี้กำลังแบบ อบอุ้ม ถ้วยถ้วยมันคือความหวังมันคือความรู้สึกมันคือแรงปรารถนาของเรานะครับแล้วมันสุขจนล้นเอ่อลงมาจนมีสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับความสุขของเรามันทำให้สิ่งอะไรใหม่ๆที่เกิดออกมาเนี่ยดีขึ้นเห็นไหมมันเป็นพลังงานดีมากเลยที่จะทำให้หล่อเลี้ยงความรู้สึกในสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นหนึ่งถ้วยจะพัฒนาขึ้นมาเป็นสองถ้วยสังเกตดูไหมครับว่าหนึ่งถ้วยกับสองถ้วยต่างกันยังไง หนึ่งถ้วยคือคนเดียวสองถ้วยคือสองคนเห็นไหมมันต้องเริ่มจากตัวคุณเองก่อนในช่วงแรกอ่ะอืมนะครับคุณต้องรักตัวเองก่อน คุณต้องหันกลับมารักตัวเองนะครับก่อนที่คุณจะได้สองถ้วยคุณต้องรู้จักรักตัวเองก่อนแล้วก็ balance สมดุลตัวเองลด passion ลงมาลดในการใช้อารมณ์ลงมานิดนึงนะครับแล้วอะไรที่แบกอยู่เนี่ยละทิ้งทิ้งมันไปเริ่มต้นใหม่นะครับโดยการหันกลับมารักตัวเองถามนะคุณบูชอบพูดเหลือเกินคำว่ารักตัวเองเนี่ยรักยังไงอธิบายให้ฟังสั้นๆนะครับคือ เราต้องรู้จักที่จะอยู่ด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่ไปแบบอะไรกับเขามากอะ่ะคือคุยได้นะแต่ลดการคุยลงลดการแบบ อะไรทุกอย่างลงกับเขามากอะ่ะลดลงนะครับแล้วเราก็ไปโฟกัสสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เช่นเราอาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนเราอาจจะไปเที่ยวกับครอบครัวเราอาจจะไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่เราอาจจะอยู่กับสัตว์เลี้ยงเราอาจจะอยู่กับอะไรก็ได้ที่มันมีความรู้สึกที่เรารู้สึกดีหรือเราจะช้อปปิ้งไถ feed ไถ เฟซไถ ไอ จี หรือไถ อะไรก็ได้ที่มันมีความรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยคือมันตื่นคือตัวเรามันคือกิจกรรมที่เราทำคนเดียวได้นะนั่นแหละคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ารักตัวเองแล้วเหนือสิ่งอื่นใดคือเราไม่ไปวอลแวร์กับเขาอันนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะมันจะเป็น พลังงานของความรู้สึกที่ไม่กดดันกันเพราะว่าในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเนี่ยมันมีแรงเปราะบางมากเลยนะที่คุณกับเขามีโอกาสที่จะ แตกหักกันได้ง่ายแบบนั้นเป็นต้นแต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆแบบ ลดแรงกดดันลงแล้วก็ค่อยๆ soft landing ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับอัศวินถือถ้วยมันจะเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีจนพัฒนาไปถึงสองถ้วยมันต้องเริ่มต้นจากเราก่อนนะครับแล้วก็พัฒนาเริ่มไปแล้วสุดท้ายคุณจะได้ความสุขความสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการยังไม่หมดนะครับยังมีสี่ไม้ด้วย สี่ไม้กับสองถ้วยแปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเริ่มลงตัวกันได้ละ คุณกับเขาเริ่มคอนเน็กกันได้ เนื่องจากอิทธิพลที่ดวงดาวชุมนุมกันอยู่สี่ดวง ออกไปสองดวงที่เป็นปัญหาละ เหลือดาวคู่มิตรคู่เสน่หาอยู่ในเรือนปุตตะ โอ้โห ดาวอังคารเนี่ยเป็นตำแหน่งอุจจาวิราช ดาวศุกร์เนี่ยเป็นตำแหน่งมหาจักรร่วมกันเป็นดาวคู่มิตรนะครับ ก็จะได้ความสุขความสมหวังที่ดี ประสบความสำเร็จทำให้ความรักความสัมพันธ์ไปต่อได้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ